อ่าอันนี้เป็นสายแดง แดงลูกนอก กัดหูปากเขี้ยวยาว อืม อ่านี่เตรียมตัวส่งรอยก็ประมาณนี้ ช่างไปให้ลูกค้าแล้ว เป็นปลาเช็คแล้วหมอพวกนี้ อ่า อันนี้เตรียมตัวส่งสิบตัว เป็นอ่าครึ่งตัว เป็นอ่า ลูกนอกครึ่งตัวหาง อ่า นี่เขี้ยวยาวไอ้นี่ลองแล้วในลายกลุ่ม อ่าสิบตัว เตรียมตัวส่งวันนี้ อันนี้เป็นปลาที่จะเอาขึ้นมาเพื่อจะมาลองกัดว่าเช็คเป็นยังไงบ่อไหนเป็นยังไงจะแจ้งในไลน์กลุ่ม